สนับสนุนโดยโทรซิลยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ไทย ประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราคอลลาเจนเปปไทด์1200 plus โคเอนไซม์ Q10 ชนิดเม็ด
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นครับ 5 โมงเย็น 39 นาทีวันนี้คุยกันเรื่องการเฝ้าระวังมือเท้าปาก สายพันธุ์เขมร ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะองค์การอนามัยโลกกับกระทรวงสาธารณสุขกัมพูชาทำงานกันอย่างหนักตอนนี้ เพื่อจะวิเคราะห์แล้วก็หาวิธีการระงับยับยั้งมือเท้าปากสายพันธุ์เขมรซึ่งรู้เบื้องต้นแต่เพียงว่าเป็นหนึ่งในแอนเทโรไวรัส 71 เดิมตัวเลขมีเด็กกัมพูชาอายุไม่เกิน 11 ขวบเนี่ยนะฮะตั้งแต่เด็กเล็กๆเสียชีวิตเนี่ย64 คนจากคนที่เป็นเนี่ย66 ตอนหลังตัวเลขยืนยันล่าสุดว่า 52 คนที่เสียชีวิต จาก 59 คนที่ชื่อว่าเป็นมือเท้าปากสายพันธุ์กัมพูชาที่ว่านี้ และที่น่าสนใจคือเด็กเนี่ยเมื่อถึงโรงพยาบาลจะตายใน 24 ชั่วโมง 52 คน เมืองไทยมือเท้าปากไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับส่วนใหญ่เราก็รู้แต่ว่าเด็กเป็นจะทรมาน แล้วก็มักจะต้องให้หยุดอยู่กับบ้านและที่โรงเรียนก็ฆ่าเชื้อ อย่างเข้มข้น ถ้าเป็นกันหลายคนหลายห้องเรียนก็ให้ปิดโรงเรียนสัก7 วันเพื่อฆ่าเชื้อ แต่เราไม่ค่อยมีข่าวว่ามีเด็กที่เป็นมือเท้าปากเนี่ยเสียชีวิต วันนี้มีสายพันธุ์เขมรเข้ามาก็ต้องคุยกับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับคุณหมอพรเทพสิริวนารังสรรค์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณสรวิทย์ครับ
ก่อนจะคุยกันนะครับผมแจ้งท่านผู้ชมนะครับว่ามีอีกช่องทางหนึ่งครับคุณหมอฮะที่ท่านผู้ชมจะรับชมเจาะข่าวเด่นเฉพาะช่วงนี้ ผ่านทางเว็บไซต์เรื่องเล่าเช้านี้ .com นะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์เรื่องเล่าเช้านี้ .com ก็จะดูสดๆอย่างนี้เลยนะฮะก็จะดีเลย์กว่าเวลาออกอากาศทางช่อง 3 ระบบ terrestrial ปกติสัก 10 วินาที อย่างนี้นะฮะแต่เราไม่ค่อยมีข่าวว่ามีเด็กที่เป็นมือเท้าปากเนี่ยเสียชีวิต วันนี้มีสายพันธุ์เขมรเข้ามาก็ต้องคุยกับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับคุณหมอพรเทพสิริวนารังสรรค์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ ก่อนจะคุยกันนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรับชมเจาะข่าวเด่นสดๆได้พร้อมๆกับทางช่อง 3ผมคุยกับคุณหมอพรเทพเลย
ครับ
ทำไมสายพันธุ์เขมรมันน่ากลัวขนาดนี้คุณหมอ
ความจริงไม่น่ากลัว ก็เหตุที่มันทำให้ดูเหมือนน่ากลัวเพราะว่า คนไข้ที่เขมรเนี่ยเป็นมือเท้าปากเป็นหมื่นหมื่นเกือบแสนคน แล้วก็มีอาการหนักนี่ประมาณ 1% ก็ส่งต่อมาเรื่อยๆมาถึงโรงพยาบาลใหญ่ในพนมเปญก็พอดีจะตายพอดี
ครับ
ก็มาตายที่นี่แหละครับตายไป 50 กว่าคน
อันนี้เราเชื่อว่าไม่ใช่แปลว่ามันร้ายกว่าปกติ
ไม่เลยครับเราตรวจแล้ว
แต่เพราะว่าระบบเขาช้าเหรอ
เขาระบบเขาช้าแล้วก็ไม่มีการ report รายงานหรือว่ากดจดไว้เลยว่าป่วยกี่หมื่นคนกี่แสนคนไม่มี
อืม
ก็คือปล่อยป่วยแล้วก็มันก็หายไป
จนปล่อยให้หนัก
ไม่ครับมีบางคนจะต้องหนักครับถ้าเป็นเอนโทรไวรัสสายพันธุ์
อืม
C4
อืม
เอนโทรไวรัสกลุ่มย่อย C4 เนี่ยมันก็จะหนักครับ
ครับ อืม
หนักแล้วก็จะส่วนใหญ่ถ้าเอาไม่อยู่ครับเพราะมันเข้าสมอง
อืม
แล้วทำให้หัวใจหยุดเต้นทำให้ปอดหยุดทำงาน
อืม
ก็ถึงตายทีนี้เข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันถึงเหมือนกับถึงมาปลายทางแล้วส่งต่อมาเรื่อยๆมาจนถึงโรงพยาบาลในพนมเปญก็เกือบจะตายแล้ว
คือเขาบอก59คนที่เป็น
ครับ
52คนตายแล้วตายเมื่อคือ24ชั่วโมงหลังถึงโรงพยาบาล
ครับก็เพราะว่าอีก 5-6 หมื่นคนเนี่ยไม่ได้ส่งมามันหายแล้ว
อืม
อยู่ในชนบทอยู่ตรงโรงเรียนต่างๆ
ครับ
แต่คนที่ส่งต่อมาคืออาการหนักละ
อืม
เพราะมาประเดประดังอยู่50 กว่าคนตรงนี้
ครับ
หมอก็เอาไม่อยู่แล้วครับถึงตรงนี้มันถึงปลายทางแล้วบ้านเราเนี่ยมีโรคนี้มาตั้งแต่ปี
อืม
2540 นะฮะ
อืมคือ ที่กัมพูชาในองค์การอนามัยโลกตอนนี้กำลังไปทำงานร่วมกันเลยอย่างใกล้ชิด
ใช่ ใช่
คือมันไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่เหรอคุณหมอเชื่อว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่แต่ว่ากัมพูชาเขาวินิจฉัยไม่ได้เขาบอกว่ามีคนตายนะเด็กตายนะ
เออ
50-60 คนเนี่ยไม่รู้สาเหตุให้ไปช่วยสำรวจหน่อย
ฮะ เออ คือตอนแรกไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำบอกว่าเป็นโรคประหลาดเนี่ย
ไม่ทราบสาเหตุ ใช่
คือมีอาการมีไข้ซึมแล้วถึงเวลาก็ชัก
ชักแล้วก็ตาย
เออ
เขาก็เป็นอาการของอันหนึ่งหลายหลายโรคเขาก็ตรวจไม่ได้ไม่มีน้ำยาตรวจไม่มีเครื่องมือตรวจ
ครับ อืม
ถ้าองค์การอนามัยโลกก็เข้าเอาเครื่องมือเข้าไปตรวจตรวจก็เพิ่งรู้ว่า25
ครับ
รายของน้ำเลือดที่เก็บไว้ก่อนตายนะได้ 25 รายเนี่ย
เออ ฮะ ใช่ฮะ
15 รายเป็นเชื้อเอนโทรไวรัส 71นี่ก็เลยข้อสรุปอย่างนี้ครับ
อ่า ก็คือเริ่มใกล้เคียงว่าจะเป็นมือเท้าปากเอนเทอโรไวรัส71
เป็น ก็คือมือเท้าปากเลยครับโรคตัวนี้ครับ
อ่า
ครับทีนี้
ทีนี้ในเมืองไทยมีไหมเอนเทอโรไวรัส71
เอนโทรไวรัส71 ปีที่แล้วนะฮะเราพบประมาณ
อืม
200-300 คนจาก 18,000 คนของมือเท้าปาก
ครับ
มือเท้าปาก100 คน
200 กว่าจาก 18,000ก็ไม่เยอะ
18,000 ฮะ ก็คือประมาณ 1% 1% ของมือเท้าปากนี่จะเป็นเอนโทรไวรัส71
ประมาณ 1% คือมือเท้าปากเป็นคำกว้าง
ครับ
แต่มันมีหลายสายพันธุ์
มีหลายสายพันธุ์ย่อยๆที่ทำให้เกิดโรคนี้
ฮะ
ก็คือเชื้อไวรัสที่อยู่ในลำไส้เล็กเนี่ย
อ่า
เยอะแยะเลยที่ทำให้เกิดมือเท้าปากและตัวหนึ่งเรียกว่าชื่อมันว่า EV71 เอนโทรไวรัส 71 ที่ทำ
ไอตัวนี้แหละที่ว่ากันว่าแรงที่สุดตอนนี้
แรงที่สุดครับใช่ครับก็เมืองไทยเราก็พบประมาณ 1% ปีแล้วใน 10,000 ใน 1% เนี่ยก็คือ200 คน
ครับ
200 คนตายไป6 คนฮะ
ปีที่แล้ว
เราก็ปีที่แล้ว
เอนเทอโรไวรัส71เนี่ย
ครับ
เออ
ก็ตายไป6 คน
ฮะ
ก็ประมาณ 2-3 คนต่อ 10,000 คนที่ป่วย
ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เราก็พยายามสำหรับปีนี้นะตั้งแต่มกรามาจนถึงตอนนี้
อืม
ก็ป่วยไปแล้ว 10,800 คน
นี่หมายถึงคำรวมๆมือเท้าปากรวมๆอืม
แต่ว่าก็ยังไม่มีใครตายเลยครับ ก็คิดว่าในร้อยหมื่นคนนี้จะเป็นเอนโทรไวรัสประมาณ100 คนประมาณนะ
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจาะหมด
อืม
เพราะว่ามือเท้าปากมาก็เห็นอาการแล้วก็ไม่รู้จะเจาะไปทำไม
อืม
นอกจากว่าถ้ามีอาการหนักนะก็คือ ไข้สูง39องศา3วันแล้วก็ซึมแสดงว่ามันเป็นเอนโทโรไวรัส71มันจะเข้าสมองก็เริ่มซึม แล้วถ้าซึมหนักๆเขาก็ชัก หนักๆเขาก็หัวใจหยุดเต้นปอดหยุดทำงานอันนี้เป็นอาการของโรคเลยนะฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้ามามือเท้าปาก มาหาเราเนี่ยแล้วก็มีอาการซึมไข้สูง39องศาต้องรีบพาไปโรงพยาบาลเนี่ย
อย่าทิ้งไว้
อย่าทิ้งไว้ที่บ้านนะ
ต้องกี่วันนะฮะไส้สูง
3 วันไปแล้ว3วัน
เอาชัดๆเลยนะฮะถ้าเป็นลักษณะมือเท้าปากอาการทั่วไปคือ
มือเท้าปากผื่นขึ้นตามปากตามอันเดียวเดี๋ยวให้ดูรูปได้นะ
ผื่นคือในปาก
ผื่นขึ้นในปากนะฮะแล้วก็
ริมฝีปากไหม
ที่ริมฝีปากเลยครับมันก็มีรูปอยู่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู
อันนี้แหละฮะนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะในลิ้น
เนี่ยรูปเนี่ย
เป็นตุ่ม
เนี่ยครับเป็นตุ่มอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ในลิ้นริมฝีปาก
ครับ
ในกระพุ้งแก้มด้วยไหมฮะ
ไปคุ้งแก้มด้วยครับหมดเลยทั้งปากเลยแล้วที่มือเป็นตุ่มๆเห็นไหมครับตุ่มใสๆนะแล้วที่เท้าด้วยนะที่ฝ่าเท้าด้วยฝ่ามือฝ่าเท้าเป็นตุ่มอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่า hand foot mouth อย่างที่เขาเรียกกันนะฝรั่งเรียก
ครับมันเกิดที่มือที่ปากและที่เท้าครับ
เป็นตุ่มต้องมีตุ่มน้ำใสๆไหมฮะ
ไม่ มันก็มีตอนแรกๆเป็นตุ่มแดงๆแล้วถ้าพักก็จะเป็นตุ่มน้ำเหลืองๆใสๆออกมาอย่างเงี้ยครับอย่างที่เห็นเนี่ย
ก็จะ3จุด
มือเท้าปากแล้วก็ไข้ขึ้น39องศา แล้วมีอาการซึมกินข้าว
3 วัน
3วันไปแล้วยังซึมอยู่ไข้ยังสูงอยู่ลอยอยู่
ไข้ไม่ลง3วัน
ไม่หรอก3วันแล้วสูงด้วยนะ39องศาเนี่ย
คือหรือมันขึ้นลงลงได้ไหมฮะหรือ
มาก็ส่วนใหญ่
ถ้าให้เฝ้าระวังคือ39ไม่ยอมลง
ไม่ยอมลง
แล้วก็มีอาการมือเท้าปากอันนี้คืออาการพื้นฐาน
แล้วก็ซึมอันนี้ต้องพาไปโรงพยาบาล
เสร็จปุ๊บซึมมันมีสัญญาณว่ามันขึ้นสมองใช่ไหม
เข้าไปในสมองนะฮะถ้าชักนี่แสดงว่าอาการหนักแล้วนะ อย่าให้ถึงกับชักนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นอาการมือเท้าปากไข้39 3วันแล้วซึมไปโรงพยาบาลด่วน
ไปโรงพยาบาลด่วนเราจะได้ปลอดภัยหมอจะพยายามช่วยนะตอน
ทันใช่ไหมฮะ
ทันฮะตอนนี้ยังมีอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐนี่ประมาณเกือบ10คนที่เป็นอาการเงี้ยที่เรารักษารอดนะ ปีนี้รอดเยอะเลยนะปีนี้รอดเยอะ